จักจักจัก
มาคือแท้นอคืออกอายบัดยามหาแก
วัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะคะ เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการตระหนักและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง พื้นที่เป้าหมายที่เราจะดำเนินการในครั้งนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ป่าต้นน้ำบริเวณน้ำตกดาดฟ้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น ท้องที่ตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ปลูกพื้นฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่เสื่อม ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญน้องๆนักเรียนแล้วก็ ตอนนี้เริ่มไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านนายกอบตลำพูน ผู้ใหญ่บ้านพี่รงรักเพชรค่ะ แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางหิน
วิรัตธีระ นายอำเภอบ้านสาร คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาน้อย บ้านสาบัวหมู่ที่เจ็ดตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสาร ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการรักแม่ปลูกป่าเฉลิม พระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ดพรรษา เนื่องในวาระโอกาสวันสิงหา ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอบ้านนาสารเป็นอย่างสูง ที่ได้โปรดสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ กระผมขอกราบเรียน ถึงความเป็นมาในการจัดงานโครงการรักแม่ปลูกป่าเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา ดังนี้ เนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่จะเวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาที่จะถึงนี้ พระองค์ได้ทรงชี้ให้ประสบนิกรเห็นถึงความประจำพื้นที่ภาคใต้ โครงการพระราชดำริใต้ร่มเย็น องค์การบริหารส่วนตำบลลำพูน และยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ยังไม่ได้เอ่ยนาม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรุณา เปิด งานโครงการรักแม่
พระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา จากการรายงานของประธานคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยราษฎรของพระองค์ท่าน ที่เดือดร้อนเพราะปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพราะปัจจุบันทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าของชาติที่เคยอุดมสมบูรณ์ได้ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก จากผู้ที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและจากผู้ที่ทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ โดยมีสาเหตุต่างๆกัน อำเภอบ้านนาสารเป็นอีกอำเภอหนึ่งซึ่งเคยมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร และเป็นการกระตุ้นเตือนให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นสมบัติของชาวอำเภอบ้านนาสารให้คงอยู่ตลอดไป กระผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญในการดำรงชีวิตและหน้าที่การงาน รวมทั้งมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป บัดนี้ได้
สาม อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม สวยครับขอบ สวยครับอีกรูปครับ
ป่าคือหัวใจใครรู้บ้าง คือผู้กล้าสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ฉันจึงรักรักฟ้าอันกว้างไกล เดินทางไป ใจชื่นดี อันไพรพฤกษ์ พฤกษ์ไพรได้รู้จัก
ตากลองตากลองไม่ได้เข้า
ให้นึกรัก ธรรมะ ป่าไม้และใจคน เมื่อ
ตรงไหนเห็นนี่
ยนต์ ป่างามยาม
ไปไป
ถ้าเกิดว่าต้นไม้เหลือ หลุมก็ยังเหลือนะคะ ด้านล่าง ต้นไม้ยังมีนะคะ นำต้นไม้ไปปลูกได้เลยนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะด้านหน้าเวทีนะคะ ด้านข้างเวทีก็ยังมีอีกนะ
ได้ไหม
ท่านประจักษ์พระสังวานประธานโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์บ้านสระ มาที่เต็นท์นะคะ
มือแล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะครับ ก็สำหรับศูนย์ป้องกันภัยนะครับ ตั้งอยู่ที่ค่ายวิภาวดีรังสิตนะครับเราก็มีโครงการเกี่ยวกับป่าต้นน้ำอยู่นะครับ สังเกตว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ประธานในพิธีเปิดนะครับก็ ด้านการสนับสนุนอะไรต่างๆก็ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยจัดการต้นน้ำนะครับซึ่งเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับ น้ำที่
ติดพุงไหม
แจ้งให้ทราบนะครับ
ไปอ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น กลับฝั่งนู้นครับนู่นกลับฝั่งนู้น
น้ำเยอะ
สองมุมสองมุม